สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวการทากันแดด เติมได้ระหว่างวันไม่เป็นคราบนะคะ กันแดดซิลิโคนตั๊กกี้ค่ะ เพียงแค่เรานะคะเอากันแดดเท่าเมล็ดถั่วค่ะ แล้วก็แต้มลงไป 5 จุดบนใบหน้าของเรานะคะ หน้าผาก จมูก แก้ม คาง แล้วก็แก้มอีกข้างหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็ลูบเบาๆนะคะ ให้ทั่วใบหน้า นี่เลย จะไม่มีคราบเลยนะคะ นี่ทาก่อนออกแดด 15 นาทีนะคะ ถึงจะสามารถป้องกันแสงแดดได้อย่างมีคุณภาพนะคะ รังสี UVA แล้วก็รังสี UVB นะคะ นอกจากนี้ยังป้องกันการเกิดฝ้าได้อีกด้วยค่ะ แดดเมืองไทยแรงนะคะ อย่าชะล่าใจนะคะ วันนี้อย่าลืมทากันแดดก่อนออกแดด 15 นาทีนะคะ กันแดดซิลิโคนตั๊กกี้คิวตี้ค่ะ บ๊ายบาย